และตอนนี้ครับเราเข้าสู่เขตแดนของเมืองโอโตโรฮังกาครับ เมืองนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเมืองที่แกะเยอะมากๆ แล้วเราเดินทางมาที่เมืองนี้นะครับ เรามีนัดกับหนึ่งครอบครัวที่เขามีอาชีพเลี้ยงแกะ แล้วก็เราจะมาขอสัมผัสวิถีชีวิตการเลี้ยงแกะของเขานะครับ แล้วก็ผมจะอาสาสมัครเป็นเด็กเลี้ยงแกะสักหนึ่งวันดูครับ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนแล้วก็จะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ไปเลยครับ Oh, hi. So you list?
Yes, I'm
Oh, okay.
Okay. Okay. <laughs> Would you would you like to come and have dinner first or take your bags in?
Mm,
What would you like to do?
uh,
You must be, are you hungry? <laughs>
uh, are are you waiting, right? So let's
No, I dinner is
we can I can do anything now.
dinner is whenever you you would like to have dinner.
Okay. มาถึงลิสเจ้าของบ้านนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พาไปดูบริเวณบ้านที่แฝงตัวอยู่กับธรรมชาติบนเนินเขาครับ แถมยังชี้ฟาร์มแกะที่อยู่บนเขาอีกลูกหนึ่งให้ได้เห็นอีกด้วยครับ และเป็นที่ที่ผมจะมาเรียนรู้เป็นเด็กเลี้ยงแกะฝึกหัดครับ และหลังจากนั้นก็จัดเตรียมอาหารให้พวกเรา ซึ่งอาหารที่ลิสเตรียมไว้นะครับ เป็นอาหารโฮมเมดทำเองกับมือครับ และที่สำคัญวัตถุดิบที่ใช้เป็นของออร์แกนิก มาจากฟาร์มบริเวณนี้ สดปลอดภัยอร่อยแบบไร้สารพิษแน่นอนครับ ผมประทับใจมากตอนเห็นว่าเขามีข้าวให้นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยมาจากเมืองไทยก็น่าจะชอบกินข้าวก็เลยทำข้าวไว้ให้ สำหรับผู้คนที่นี่ครับ มักจะปลูกของไว้กินเอง ซึ่งถ้ามีเยอะหน่อยก็แบ่งไปขายครับ ซึ่งที่นิวซีแลนด์นี้ก็มีตลาดไว้ให้สำหรับชาวสวนชาวไร่โดยเฉพาะเรียกว่า Farmer Market ซึ่งผมเองนะครับ ก็เกิดความอยากรู้อยากเห็นว่าไอ้เจ้า Farmer Market ที่นี่จะหน้าตาเป็นอย่างไร มีอะไรขายบ้าง แตกต่างหรือเหมือนจากบ้านเราหรือเปล่า
I'm Pon.
Marion.
All right, nice to meet you.
Marion, welcome, welcome, welcome.
Welcome.
So everybody at each stand grows, or it's their family, which you know
Mm-hmm. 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 Okay.
in Thailand's like that.
Yeah, right, right.
So it's the same market really,
Mm-hmm.
but um, Each produce, each product
อือฮึ
is the peak. We bring our very finest
อือฮึ
to the market.
อืม
This market was voted um, one of the top seventeen in the world.
อือฮึโอ้ว้าวก็เนี่ยนะครับก็มาแนะนำตลาด Farmer Market ซึ่งก็อยู่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบเขาเขาก็ present นะนะว่าแบบอยู่ในพื้นที่ที่ดีอะไรเงี้ยมีแบบธรรมชาติล้อมรอบ แล้วก็สินค้าที่นี่ก็แน่นอนว่าเป็นออร์แกนิก แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมาขายกันแบบเหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นตลาด Farmer Market ที่ดีที่สุดติดอันดับโลกเลยนะ อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ช่วงเวลาร้อยปีที่ผ่านมาครับ มีชาวต่างชาติอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งก็นำมาสู่วัฒนธรรมที่หลากหลายไม่เว้นแม้แต่อาหารครับ
บริเวณตรงนี้ก็มีผักผลไม้เหมือนตลาดสดบ้านเราทั่วไปนะครับ นอกจากเนื้อวัวแล้วก็นมวัวเนื้อแกะต่างๆที่ดีแล้วก็พวกผักหรือว่าผลไม้พวกนี้ก็จะสดมากนะครับ
ส่วนอาหารที่แปลกตาและไม่คิดว่าคนที่นี่เขาจะกินกันก็คือเจ้านี่เลยครับ
นี่นะครับเป็นเขาเรียกว่า black black pudding ทำมาจากหมูแล้วก็ใส่เลือดลงไปด้วยนะครับ หน้าตาก็ออกจะสีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดู อืมร้อนๆเลยลักษณะคล้ายๆกุนเชียง แต่ว่าจืดกว่าเยอะประมาณนั้น
ใน Farmer Market แห่งนี้ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นร้านนี้เลยครับ
ไส้กรอกแกะ
Lamb, mint and rosemary with fresh mint and rosemary, and also Moroccan lamb, which has got a bit of spice to it.
อือ ฮึ อืม เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีฟาร์มแกะที่เลี้ยงไว้เอาเนื้อโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหลาย ๆ อันด้วยกันมีหลายส่วน
ไม่ได้มีแค่เนื้อแกะเท่านั้นนะครับ ชีสแกะก็ยังมีให้ชิมครับ
นี่นะครับก็เป็นชีสที่ทำมาจากนมแกะก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนชีสที่เราเห็นปกติทั่วไปมันจะเยิ้มๆหน่อยหนึบๆเดี๋ยวลองดู คือมีกลิ่นที่ค่อนข้างเฉพาะที่จะอธิบายยากเพราะว่ากลิ่นแรงแล้วก็ถามว่าผมชอบไหม <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
สินค้าที่นี่นะครับ การันตีได้ว่าปลอดสารพิษแน่นอน เพราะจากที่ผมได้ไปเยี่ยมไร่องุ่นไร่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีวิธีดูแลสวนที่ปลอดสารพิษได้อย่างน่าสนใจครับ
ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆปกติแล้วนะครับช่วงที่หน้าองุ่นยังไม่ออกเนี่ยเขาก็จะปล่อยแกะเพื่อให้กินหญ้าอะไรเงี้ยทำให้หญ้าไม่ต้องสูงมากนะครับแล้วก็ใบไม้เนี่ยแกะก็จะมากินเหมือนกับไม่ต้องตัดแต่งนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีที่ฉลาดมากแต่ว่าพอองุ่นออกผลแบบนี้นะครับแกะก็เลยจะมากินเขาก็เลยไม่ให้แกะเข้ามาแล้วนะครับไม่มีสารฆ่าแมลงนะครับออร์แกนิก ฝาดครับ รสชาติเหมือนมะยมบ้านเราเป๊ะเลย
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าตลาดที่รวบรวมผลผลิตทางการเกษตร หรือที่เรียกว่า Farmer Market หน้าตาเป็นอย่างไร แต่การเรียนรู้การเป็นชาวไร่ครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะพรุ่งนี้ครับผมจะต้องตื่นแต่เช้ากับภารกิจที่ต้องไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะฝึกหัดครับ ภารกิจแรกของผมในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือการต้อนแกะจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัว ที่กระจัดกระจายอยู่ตามไหล่เขาครับ ให้มาอยู่ในคอกว่างๆที่เห็นอยู่นี้
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่โรงเก็บแกะนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาตรวจเช็คบริเวณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะนำแกะที่อยู่ข้างนอกนะครับ ต้อนเข้ามาในนี้ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ต้อนด้วยวิธีอะไรนะครับ เพราะเขาก็มีคนเดียว แล้วก็เดี๋ยวคงจะช่วยเขานะ
เหตุผลที่ประเทศนิวซีแลนด์นี้มีแกะเยอะนะครับ ก็เพราะสภาพภูมิอากาศที่พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตอบอุ่น หน้าร้อนไม่ร้อนมากครับ และหน้าหนาวก็ไม่หนาวจนเกินไป บวกกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ ก็เลยเหมาะกับการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ครับ
ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการต้อนแกะที่เขาเลี้ยงอยู่ที่นี่นะครับ มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัว แล้วก็จะต้อนแกะขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้แกะก็อยู่ทั่วบริเวณ แล้วก็กำลังเดินหนีเราด้วยนะครับ
ถ้าให้วิ่งต้อนแกะหลายร้อยตัวโดยลำพังก็คงจะไม่ไหวครับ อีวานเลยให้ตัวช่วย ซึ่งก็คือมอเตอร์ไซค์วิบากคันนี้
เดี๋ยวลองดูกับครั้งแรกในชีวิตที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์และต้อนแกะไปด้วยนะครับ ไป
เป็นไงบ้างเอ่ย
แกะมันไม่ไปในทางที่ต้องการเลยครับพอขี่ไปไหนแกะมันก็จะแตกคือนะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับถึงแม้จะมีมอเตอร์ไซค์ต้องยอมรับในความสามารถของสุนัขต้อนแกะจริงๆ ขนาดเรามีตัวช่วย นี่ต้อนอยู่ตั้งนานนะครับมันไม่ยอมไปในที่ที่เราอยากให้ไปนะครับ และตอนนี้นะครับแกะที่ผมได้ต้อนมาก็อยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีหายไปบ้างแต่ก็ถือว่าโอเค Yeah. So when normally you you keep sheep in the paddock?
Yeah.
Oh, okay. At night or?
Yeah, yeah. All, all year, all year, day and night.
อือฮึ อือฮึนี่นะครับก็ปกติเขาก็จะปล่อยแกะออกไปกินหญ้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันร้อนมากๆ หรือแกะตัวไหนป่วยนะครับเขาก็จะต้อนมาที่นี่ก่อน โอ้โห เหนื่อยครับ ก็ในบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่เหมือนจะเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะตัดขนแกะนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อคอกต่างๆนะครับ เรียงไปแล้วก็มีพวกเครื่องจักรแล้วมีร่องรอยขนแกะอยู่บนพื้นเต็มเลยนะครับ
มาที่ภารกิจต่อไปกันบ้างครับ เป็นภารกิจทำความสะอาดแกะ จะเป็นการตัดขนบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดให้แกะมีสุขภาพที่ดี แต่จะเป็นส่วนไหนไปชมกันเลยครับ
So what you normally do, which which part
Well,
for the
often you dag them, which is cleaning up around their,
อ๋อ
around their back end.
เขาตัดในส่วนของบริเวณก้นก่อนเพราะว่าเหมือนทำความสะอาดด้วยตัดส่วนที่สกปรกเวลาที่แกะนะครับอาจจะมีการขับถ่าย Can I try?
You can try?
อ่าเดี๋ยวจะลองดูบ้างนะครับทำความสะอาดก้นแกะ
Right. I can push that there. Hang on, I'll, I'll take a blow off for a start, I think. Push it down flat onto the skin.
โอ้โอ้โอ้ดิ้นดิ้นเสียวมากเลยนะครับ กลัวเข้าไป
One more little bit off here.
โดน เนื้อไปตัดโดนเนื้อนะครับ ยิ่งบริเวณตรงนี้น่าจะเป็นเนื้ออ่อนด้วยนะครับ ขนาดเราโกนหนวดนี่เราโกนเองนี่โดนบาดนี่ยังเจ็บเลย เรากลัวแกะเจ็บนะครับ Go เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหความรู้สึกนี่มันยากตรงที่ว่ามันแกะเขาดิ้นนะครับ แล้วก็พอดิ้นปุ๊บเราก็ไม่สามารถที่จะไถได้อย่างสะดวก ก็สนุกดีครับ แปลกดีไม่เคยทำครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ที่ฟาร์มแห่งนี้ครับก็ยังให้ความสำคัญของสุขภาพแกะแต่ละตัวด้วยครับ เพราะเนื้อแกะที่ทำราคาได้ดี จะต้องไม่มีไขมันเยอะจนเกินไปครับ หรือถ้าแกะผอมเกินไปก็จะได้เนื้อน้อย และเนื่องจากแกะมีขนที่ฟูครับ ก็อาจจะสังเกตได้ด้วยตายาก เพราะฉะนั้นที่เขากำลังนวดนวดคลึงคลึงกันอยู่นี่ครับ ไม่ใช่ว่าแกะเมื่อยนะครับ แต่เป็นการคำนวณปริมาณไขมันของแกะนั่นเองครับ
นี่นะครับผมพยายามลองจับบ้างก็ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่ามันเป็นขนหนาๆนะครับ
And that one
อืม
looks quite plump.
Yeah.
It's actually, that one is actually poorer than the other. So,
Oh yeah. อ๋อ
yeah, so it's
อืม
just hard to tell by eye, which is
อื มอืมผลที่เขากำลังลูบๆคลำๆแกะอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่อะไรคือการสัมผัสหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าได้ถึงไขมันของแกะนะครับ บางตัวเนี่ยที่ดูผอมหรือว่าเทียบกับบางตัวที่ดูอ้วนเนี่ยพอจับสัมผัสไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้ตัวที่ดูผอมเนี่ยไขมันเยอะกว่า แต่ตัวที่ดูอ้วนเนี่ยเพียงเพราะว่าขนมันยาว จริง ๆ แล้วมันผอมมันก็เลยดูอ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นการจับหรือว่าการสัมผัสมันนะครับ ก็จะให้ได้การวัดที่แน่นอนนะครับ ว่าปริมาณไขมันของแกะเนี่ยมีเยอะหรือน้อยครับ เพราะว่าบางทีมันหลอกตาโอ้ต้องใช้ประสบการณ์เยอะมากๆนะครับ แค่สัมผัส
ได้ทดลองเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันไปแล้วครับ เรียกว่าไม่ง่ายเลย ที่จะดูแลแกะเยอะขนาดนั้นครับ นอกจากนี้ครับก็ยังได้เห็นสังคมของคนเลี้ยงแกะ ที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ความรู้ซึ่งกันและกันระหว่างชาวนาที่เลี้ยงแกะในนิวซีแลนด์ครับ ซึ่งดูอบอุ่นน่ารักมากเลยล่ะครับ ช่วงหน้าเราจะพาไปดูฟาร์มแกะที่ดังที่สุดในโลก อะไรทำให้ฟาร์มแห่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ติดตามกันให้ได้นะครับ